ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้มาพบกับมิกนะครับผมเรามาดูกันว่าวันนี้มิกพามาดูเอ้ยเอาไม่ ขออีกรอบนึงสวัสดีครับผมครับผมมิกมิตซูรุ่งเจริญพระรามสองนะครับผมวันนี้มิกพามาดูรถตู้ทึบนะครับผมเป็นอาหัวเดียวทำตู้นะครับเรามาดูกันว่าตัวตู้ครับกว้างขนาดไหน
เยี่ย เยี่ยบอก
ตัวอะไรอะ อ่ะโอเคครับผมตัวนี้นะครับเป็นอาตัวหัวเดียวนะครับผมทำตู้ครับผมซึ่งตัวรถจะค่อนข้างกว้างมากกว้างขวางมากเลย เนี่ยครับค่อนข้างใหญ่โตแล้วก็ส่วน
นักหกร้อยเจ็ดสิบห้า
นี่ครับน้องนัทสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับยืนได้สบายเลยเหลือๆเลย เข้าไปทำอะไรเนี่ย
ก็จะมาบอกไงว่ารถมันมันใช้งานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าคนสูงขนาดนี้ยังหมุนเข้าไปได้อะเอาง่ายๆ
โอ
ก็ถือว่ามันก็
้
แจ๋วอะใช่ไหมล่ะ
แหมแล้วเข้าไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันจะถ่ายคลิป
อันนี้รถของเธอใช่ไหม
ใช่ครับฉันจะเตรียมถ่ายคลิปส่งรถลูกค้าแล้วคันนี้นัดรู้ไหมคันนี้ใช้เงินในวันรับรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม
จริง
จริงครับ
แล้วแถมอะไรให้บ้างเนี่ย
อ๋อแถมอะไรให้มากใช่ไหมครับมากล้องตามมาดูเลยลูก อ่ะคันนี้นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งนัดไปก่อนเลยใช้เงินในวันรับรถ สองหมื่นเก้าพัน
ไม่เก็บเพิ่มแน่นะ
อย่างแรก ไม่เก็บเพิ่มครับจบเลย สองหมื่นเก้าพัน สิ่งที่ได้นะครับสำหรับลูกค้าหนึ่งเลยตู้ครับตู้ตามนี้เลย ขนาดใหญ่ๆประมาณนี้เลยหรือลูกค้าอยากได้ขนาดประมาณไหนสามารถแจ้งมิกและนัดได้เลย แล้วก็ในเรื่องของตัวด้านล่างนะครับช่วงล่างเราจะมีในเรื่องของตัวแม็กนะครับอ่าตัวตัวแหนบนะครับแหนบตรงนี้เราเสริมให้ด้วย ในโปร สองหมื่นเก้าพัน มีแหนบมีตู้ครบๆแบบนี้เลย ส่วนถ้าลูกค้าจะใส่ในเรื่องของตัวกระทะกระทะเพิ่มเข้ามาหรืออะไรเงี้ยครับสามารถแจ้งได้มิกสามารถจัดเพิ่มให้ได้นะครับผมเป็นราคาพิเศษ ส่วนตัวรถจะถามว่าซื้อยากไหมใช้เงินในวันรับรถเท่าไหร่อ๋อใช้เงินในวันรับรถ สองหมื่นเก้าพัน แล้วต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหม ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมส่วนการขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างง่าย หรือลูกค้าสนใจอยากสอบถามอะไรก็ติดต่อถามมิกได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้มิกมาเพียงเท่านี้นะมารีวิวสำหรับรถตัวนี้เพียงเท่านี้ ครับติดต่อมิกได้ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปดนะครับที่มิกเท่านั้นเนาะ ครับสำหรับวันนี้มิกขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอ้าไม่บอกเบอร์แล้วหนู
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเจ็ดห้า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 หกนะคะติดต่อนัดได้นะคะเดี๋ยวนัดกับมิกนะคะก็จะพารถนะคะไปส่งให้กับคุณลูกค้าให้ถึงมือหน้าบ้านเลยค่ะทั่วประเทศฟรีเลย
ฟรีครับผมฟรีจริงๆนะครับบริการจะส่งทั่วประเทศนะครับผมสำหรับวันนี้มิกและนัทขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ